สวัสดีครับทุกคนวันนี้ไปตัดผมครับวันนี้ไปตัดผม ผมยาวแล้ว เอ้ยร้านนี้ครับ สวัสดีครับพี่ปัง
ครับสวัสดี ไม่ได้กลับบ้านเหรอครับ
ไม่ได้กลับบ้านครับ โอเคถึงคิวแล้วครับ รอๆครับ
เหมือนเดิมเนาะ
เอารอๆเอาเหมือนเดิม
หล่อๆเหมือนเดิม
ใช่ใช่รอๆเหมือนเดิมครับเหมือนพี่ปัง ตามมาก่อน
หล่อๆเหมือนเดิม
ช่วงนี้มีผมสีขาวๆแล้ว
<laughs> ต้องตัวนี้
ใช่
เวลามันเยอะๆก็ต้องตัวนี้
ไม่เอาไม่ มีแค่อันเดียว
<laughs> มีแค่เส้นเดียวเดี๋ยวถ้ามันเยอะอะเดี๋ยวถ้ามันเยอะ
ใช่ เยอะ อ๋อเยอะแล้วก็ตาทำแบบนี้
มันก็ต้องตัวนี้แล้ว
ภาษาไทยคืออะไรครับทาสี
<laughs> ทาสีย้อมสี
ย้อมสีไม่ใช่ทาสีหรอ
ใช่ ใช่ย้อมสี
ย้อมสี
ใช่
พี่ปองตัดผมดีตัดผมหล่อ
ตัดผมหล่อเอาหล่อๆคนหล่อ
ใช่ครับ
แล้วได้ผมหล่อๆมันก็เลยหล่อ ใช่ไหม
ตัดผมหล่อกว่า
ใช่ถ้า คือคนมันหล่อแบบมีต้นทุนอยู่แล้วใช่ไหม
เอ ขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เวลาผมเพิ่มเข้าไปมันก็เลยหล่อเลยใช่ไหม
ผมตัดผมกับพี่ปองกี่ปีแล้วครับ
4 ปี
4 ปี
3 ปี4 ปี
3 ปีครับ
ได้นะได้นะ เพราะตั้งแต่ผมมาอยู่แรกๆอ่ะ ใช่
ใช่
บางหายอยู่เลยบางแวบไปแวบมา4 ปีได้ตั้งแต่โควิดหายอะ
ครับ ใช่โควิดพี่ปองไม่อยู่
ใช่ใช่
หาย
โควิด
1 ปีใช่ไหมครับ
ใช่หายไป1 ปี
ใช่แล้วก็ไม่รู้ไปตัดผมที่ไหนแล้ว
เนี่ยก็อยู่อะไรนะหลังโรบินสันศรีราชา
อ๋อ
ไอ
แล้วโควิดผมก็ตัดผมเอง
อ่า
ตัดเอง
ตัดเองเลย
ใช่ครับ
อืมสุรศักดิ์สุรศักดิ์
เรียนเอง ใช่เรียนที่ YouTube
ออกไปเรียนที่ YouTube
ใช่ครับ
ตัดยากไหม
อย่า
ยากนะ
ข้างหลังไม่เห็น
ถ้าประสบการณ์ไม่มีตัดยาก
ใช่ครับ
เพราะว่ามันพลาดแล้วมันแก้ยาก
ใช่เพราะว่าโควิดไม่ ทุกคนก็ไม่กล้าออกไป
ใช่ใช่ช่วงโควิดนะเนาะ
ไม่กล้า ใช่ แล้วก็ผมก็ตัดผมให้เพื่อนด้วย
หรอ
ใช่
อ๋อ อ๋อเป็นช่างเองด้วย
ใช่เป็นช่างเอง
อืม
เพราะว่าเขาก็ตัดไม่ได้ แล้วก็ผมก็มีอะไรอันนี้คืออุปกรณ์
เนี่ย เนี่ยทุกวันเนี่ยนบังยังตัดผมตัวเองไม่ได้เลย
เออ
ใช่ต้องให้คนอื่นตัด
พี่ปองก็ตัดเองไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
พี่ปองใช้ตัดสั้นๆนิดหน่อยครับ สั้นนิดหน่อย
ต้องถ้าตัดแบบไม่มีทรงมาได้ อยู่จนคุยไทยเก่งแล้วนะ
ใช่ครับ ตอนแรก พูดไทยไม่ค่อยเก่งใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยเก่ง
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ตอนนี้ก็พูดง่ายๆก็ได้ แต่ว่าพู
แต่เข้าใจหมดแล้วใช่ไหม
ดยากๆก็ไม่ได้ครับ
คือถ้าแบบคำใหม่ๆก็จะช้าหน่อยอะไรเงี้ย
อืม อ๋อเขากลับบ้านเขาก็ตัดผมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เขาตัดก่อนหน้าแล้ว
อืม
มันวันที่เท่าไหร่นะตรุษจีน29วะ
วันที่29ครับ
วันที่29นะ
ใช่ครับ
29เขาไม่ตัดผมกันใช่ไหม
อืม
เขาตัดก่อนใช่ไหมแต่วันนั้นเขาไม่ตัดใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ตัดก่อนวันนั้นไม่ตัด
วันนั้นไม่ตัด
ใช่ครับ
เขาต้องตัดให้เสร็จก่อนนะ
ใช่ครับ
ถ้า29เขาไม่ตัดแล้ว
ปกติจริงๆก็เป็น28
อืม
20 28ก็เป็นวันที่30
อืม
แล้วก็ วันนั้นก็ ตรงเป็น ก็คือที่บ้านก็ ตรงครบ
วันไหว้
วันไหว้
อ่า
20ใช่ครับ 28
วันตรุษจีนใช่ไหม 28
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
29คือวันเที่ยว
29คือวันจันทร์เอ้ยไม่ใช่วันที่หนึ่ง
แฟนขำแล้วคุยกัน
<laughs>
แฟนนั่งขำอะ
วันที่หนึ่งก็ต้องอยู่ที่บ้าน
อ๋อให้อยู่ที่บ้าน
ใช่แล้วก็ วันที่สองก็คือ
วันเที่ยว
ก็ไม่
ไม่เที่ยวละ
ไม่เที่ยววันที่สองก็คือ
อ๋อ
ไม่เที่ยวครับ
<laughs> เนี่ยเพราะเห็นที่ตลาดหัวล่อผมก็จะพากันไปเที่ยวไปกิน
วันที่สองก็คือ
วันแรกเขาจะไปซื้อของ
น้อง
วันจ่ายแล้วก็มาไหว้แล้วก็วันสุดท้ายไปเที่ยวแฟนถามจะไม่เที่ยวอ่ะปีนี้ <laughs> อยู่บ้านไหมไม่เที่ยวนะ
ไม่เที่ยวอยู่บ้านใช่ครับ
อืมเขา
แล้ววันที่สองก็เออ
พาไปกินอาหารไปอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่แล้วก็เที่ยวที่บ้าน
อืมกินข้าวที่บ้าน
กินข้าวที่บ้านใช่ครับ
<laughs> แสดง
<laughs> เที่ยวที่บ้านใช่ไหม
กินข้าวที่บ้านไม่เที่ยวไม่ไปไหนแล้วนะกินข้าวที่บ้านนะ
ใช่
ไหว้ไหว้เสร็จแล้วก็กินข้าวที่บ้านนะ
ใช
เออ่ แจกอั่งเปาว่าแจกอั่งเปา
ใช่
หรือขออ่ะไม่แจกนะไม่ให้นะ
ขอ
ขอเขา ขอเขามาให้เนาะ
ของก็เสือกล่อง
ก็
ผมปอก็วันที่30วันที่ 18
เขา อ๋อต้องให้แฟน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อต้องแจกให้แฟน
ก็ ก็ไม่ใช่แฟนด้วยก็คือพ่อแม่ก็
แจก พ่อแม่ลูกหลานอะไรเงี้ยนะ
ให้ลูกใช่ใช่ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรนะ
เรียกว่าหงเปา
องเปาอ๋อ
หงเปา
คนไทยเราจะเรียกทับศัพท์เลยนะ
อืม ต้องมีหงเปาด้วย
อ่างเปาอ่องเปา
ใช่ครับอ่านเปา
อ่างเปา เขาแจกวันไหนวันแรกใช่วันที่สองใช่ไหม
เออ红包ใช่ไหม
อ่า
红包ไม่ใช่ครับ红包ก็เป็นตรุษจีน
อ๋อ
30
อ๋อแจกวันสุดท้าย
30สุดวันสุดท้าย
วันสุดท้าย
ใช่ครับแต่ว่าวันที่หนึ่งสองก็ได้เพราะว่า ต้องไปหา
เราต้องใช้เงินใช่ไหม
อืมต้องไปต้องไปตรงไหนหา อะไร วันที่หนึ่งวันที่สอง ต้องไป亲戚怎么说呀
อืม
หาญาติ
ใช่ มันจะได้มีค่าเดินทางใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็มี红包ด้วย
ใช่
เด็กๆก็ชอบไป
เด็กๆจะได้ไปกินขนมนะ
จะจะได้มี红包
อืม
เด็ก
แถวบ้านตลาดหัวรอคนจีนเยอะไงคนจีน
ๆอืม
อยุธยาคนจีนเยอะ
อายุอ๋อใช่ครับ
คนจีนสมัยก่อนเขามาค้าขายไง อยู่ที่อยุธยา
อืม
อันนี้ตอนนี้ลูกหลานเขาก็เป็นคนไทยหมดแล้วแต่ว่าเขาก็ยังไหว้ยังอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่อากงอาม่านั่นก็คือไม่ไหวแล้วไงเขาก็
อ๋อ อากงอาม่าเป็นคนจีน
อาเสียไปมั่งอยู่ไปยังอยู่มั่งอะไรมั่งคือ
ลูกเป็นคนไทย
แถวบ้านผมยังเยอะอยู่แต่ถึงเวลาตรุษจีนในตลาดหัวรอจะเงียบ
อืม
แล้วก็ก่อนวันจ่ายอะไรเขาก็จะคึกคักใช่ไหม
อืม
ก็จะมีอาปาเรียกเขาอาปาอาปาเขาก็จะมาตัดผมมาเอาขนมมาให้เอาอะไรมาให้
อืม
เย็นเขาก็เรียกไปกินในบ้านเขาไปอยู่เขาเป็นเจ้าของ อะไรเนี่ยที่อยู่ตึกตรงข้าม
อืม
เขาชอบเลี้ยงเหล้า
เหรียญเหรอ
ใช่ แต่เขาไม่กินนะเขาชอบให้คนไปกินที่บ้านเขาแบบ
ครับ อ๋อ เหรอ
เขาเลี้ยงเหล้าเลี้ยง
เหรียญเหรอให้กิน
เลี้ยงอาหารนะ
แต่ว่า ไม่กิน
แต่ตัวเขาไม่กิน
โอ้เหรอ
ใช่ตัวเขาไม่กินเขาใครเดินมาแกเรียกแจกมั่งอะไรมั่ง
เพราะว่า คนอื่นกินเหล้าน่าจะสนุก
อ่าสนุกเขาชอบให้มาเฮฮาที่บ้านอะไรเงี้ย
เออ อ๋อ
มานั่งคุยมาอะไรหน้าบ้านแกในบ้านแกอะไรมาทำนู่น
ใช่ใช่
คนเยอะๆอะเขาชอบคนเยอะๆป่า
ชอบคนเยอะๆนะเหงานะปกติ
ใช่ ใช่ มีอะไรเขาก็จะไปยกมาให้กินหมดเลยก็ผลมงผลไม้อะไร
เออ
เบียร์เหล้าหมดแกก็ให้ตังค์ไปซื้อ แกชอบให้สนุกอะ อาปาอาปาเรียกแกอาปา
ป้า
อ่า แกเตี่ยแกเป็นคนจีนแท้เลยนะ แล้วตอนนี้แก80กว่าแล้วแกเป็นรุ่นสอง
อืม
รุ่นลูกแกเขาก็เรียนกันรับราชการกันอะไรกัน เรียนสูงๆแล้วแกก็ โอกาสแกผม เอาลืมถามเลยหล่อยัง
หล่อครับหล่อ
<laughs> ได้ลงแล้ว
หล่อหล่อครับหล่อหล่อ
หล่อลืมถามเจ้าตัวเลยหล่อแล้วนะ
หล่อ ชอบชอบครับ
นะหล่อแล้วนะ
อ่าฮะ
พอตั้นกว่านี้ไม่ได้แล้วเด็กแล้ว โอเคครับ
พี่ป้องใช้อันนั้นอ๋อ มีไหม
ใช้มีดเขาเรียกอะไรนะ กัว
กัว
ใช่ป่ะ
กัว
ภาษาจีนอ่ะ
กวา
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 ไม่ใช่กวกวา ใช่ป่ะ
กัว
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 อ๋อ
น่ากลัวน่ากลัวแต่กลัว
กลัวอ๋อกลัวกลัว
อ้าวกวากวากวาเหมาเหมากวาหุ่นใช่ไหมครับ
อืม ใช่ใช่ที่เขาลง
อืม
อ๋อน่ากลัว
ใช่น่ากลัวแต่กวาเหมือนกัน
อ๋อ
ไม่เหมือน
เหมือนไหม
ไม่เหมือน
กลัว
กวาง
กวา
เออ แตงกวา
แตงกวากวา
กวา
เออกวาง
กวา
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมไม่ใช่กลัว
อืม
คน เอา
คนจีนงงเลย บอกกลัวถามเขาว่ากลัว
ไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือน
ไม่ อ๋อนี่คือกวา
อ๋อกวาใช่
อ๋อ อ๋อไม่ใช่กลัวแล้วดิ
กวา
ใช่ไหมกลัวกวาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ กวา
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 อ๋อ
ตาหุน
กวาใช่ไหม
เรียกว่ากวา
ถ้าคนถ้าบอกกลัวนี่
<laughs> ไม่ใช่กลัวอ๋อไม่เหมือนกัน
<laughs> ไม่เหมือนกันไม่เหมือน
กลัว กลัวคือหม้อไหม
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ภาษาไทย ปวดหัวแล้ว
โอ้โห คนจีนงงเลย อ๋อกวาแตงกวานะง่ายดี เราจำไว้แตงกวา กวา กันรอบๆมากวาแตงกวานึกถึงแตงกวา
อืม
ใช่ไหมนึกถึงแตงกวา
ใช่ครับ <laughs> น่ากลัว
อันนี้บอกกลัว ไม่ใช่นะ
โอเค
โอเครอแล้วครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอเค โกนหนวดก็ขูซื่อใช่ไหม
เอะ
โกนหนวด
刮胡子
โกนหนวดขูซื่อ
胡子胡子
ขู
胡子
ขู
胡
หู หู
好胡
หอหูเลยหูจื
ขูซื่อ
ใช่ใช่ใช่
หู
140ใช่ไหมครับ
140
胡子
หูซื่อ
จออีจี
อ๋อนึก ถ้ารู้จุดแล้วมันไม่ยากนะ
จออือจือ
จออือจือ
สอนงู
ซออือซือ โอเค
จออีจือ
เออหูจือ
จอเอือจือ
เจ้า
โอเคขอบคุณครับพี่บัง
โอเคขอบคุณครับ
ทุกคนดูหล่อนะหล่อแล้ว
รอแล้วครับ
ขอบคุณครับพี่บัง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย